สร้างสรรค์รายการโดย อุ่นใจปลอดภัยทุกที่ด้วยกล้องคอมเทลแซท PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์
Box of matches and a pocket knife. Some lumps of sugar, this will save my life. My heart is full of confidence, my head is a mess. I got a golden I can hang around my neck. I said no, I'm holding up no white flag, no. I'm sending home the truth. No, I'm holding up no white flag. No, don't need my water in the soup. My mama told me this would bring me luck, 'cause it's an anchor made of gold. Gonna build me a black little boat, gonna soak in white sand.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นความพิเศษค่ะ เพราะเราพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกนะคะ ก็คือบุรีธาราที่นี่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
อืม
ในกรุงเทพมหานครของเรานะคะ คุณผู้ชมเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความสบายนะคะ ความ น่ารักนะคะของรีสอร์ทแอนด์สปาที่นี่ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยเรายังคงต่อเนื่องอยู่กับบรรยากาศของทริปจีน
อืม
นะคะที่เราไปเที่ยวกันมาสนุกสนานมากเลย แต่จะเป็นมุมมองความประทับใจของพี่แชร์บ้างแหละนะคะ เมื่อวานเราฟังไปแล้วนะคะว่าอาจารย์สมพรมีความประทับใจอะไรบ้างนะคะ
อืม
วันนี้ก็อยากจะมาฟังมุมมองของพี่แชร์บ้าง เพราะว่าที่เราไปเนี่ยทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะคะ กับคณะทัวร์ PSI ของเรากว่า 200 ชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ใน สถานที่หลาย ๆ สถานที่รวมถึงกิจกรรมต่าง ๆ ที่เราจัดทุกคนเนี่ยเท่าที่นิกไปพูดคุยต้องบอกว่า ทุกคนสนุกสนานนะคะ ประทับใจมากต่างคนต่างมุมมอง เอามุมมองของพี่แชร์บ้างนะคะ ตลอด 5 วันเนี่ยทั้งกลางวันจนถึงกลางคืนเนี่ยมีความประทับใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
คือเรื่องแรกเลยก็คือความมีน้ำใจของลูกค้าเรา
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเราจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า ลูกค้าเนี่ยเวลาเขาไปงานเลี้ยงหรือว่างานรับรองหรือว่างานอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อือหือ
พวกเราอ่ะต้องมีหน้าที่ในการต้อนรับเขา
ใช่
แต่ งานนี้ไม่ใช่นะงานนี้คือพอไปสักพักเนี่ยจะรู้เลยว่า ลูกค้าเราเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นลูกค้าแล้ว
อืม
ที่เราบอกไงว่าเนี่ยวันนี้คือไม่มีลูกค้าไม่มีผู้จัดการสาขาไม่มีผู้บริหารวันนี้มีแต่พวกเราชาว PSI
ใช่ค่ะ
เขาคิดอย่างนั้นจริงๆ
อืม
แล้วก็ นั่นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทุกคนรู้สึกว่าเวลามีปัญหาต้องช่วยกัน
ค่ะ
เวลามีกิจกรรมเขาก็มีส่วนร่วมอ่ะมีส่วนร่ว่มแล้วก็ทุกคนอ่ะคือเรามองแล้วนะณตอนนั้นไม่มีใครบอกแล้วว่าใครเป็นภาคอะไร
ใช อือฮึ ค่ะ
เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าทุกคนเนี่ยคือมองว่าถ้ามีกิจกรรมร่วมเล่นเกมกัน
ใช่
ถ้ามีการเดินทางต้องมองหากัน
ใช่ใช่
ถ้ามีของที่จะต้องมารับประทานกันเนี่ยต่างคนต่างก็ช่วยกันเสิร์ฟ
<laughs> ค่ะใช่
แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เราเขาเรียกว่าเราหลอมรวมกันจนกระทั่งกลายเป็นว่านะเราคงไม่ได้สักแค่พูดว่าเป็นพวกเราชาว PSI
อืม
แต่ณตอนนั้นเนี่ยคือเนี่ยเป็นพวกเราเป็น PSI จริงๆ
เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆ
ใช่
ให้เวลาคำคนละ10 ที เริ่มจากที่คุณสุทินเลยครับเอาตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับเริ่มเลยครับคำครับ 1 3 4 5 7 8 9 10เสร็จครับ คุณสุทินตอบว่า
หมีแพนด้าครับ
พี่ณัฐวุฒิตอบว่า
ตุ๊กตาหมีแพนด้า
โทษนะครับ เฮียตีตอบว่า สุดยอด พี่สุวิวัฒน์ตอบว่า สุดยอดสุดยอด อ้าวมาดูเฉลยพร้อมกันเปิดพร้อมกันเลยนะครับ1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับพวกเราทำเลย
หลายๆลูกค้าที่บอกว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะในพื้นที่เดียวกันขายแข่งกันแต่พอวันนั้นมันเหมือนแบบเป็นการละลายพฤติกรรมไปในตัวด้วยคือทุกคนเป็นเพื่อนกันอย่าง
ใช่
เราไปเดินภูเขาเงี้ยมันจะต้องแบบว่าช่วยกันจับกันจูงกันตลอดจนแบบว่า
ใช่
เวลาจะขึ้นรถแต่ละทีเพราะเราไปหลายที่ในแต่ละวันจะต้องตามหากันนะคะนอกจากทีมงานของเราแล้วเนี่ยที่จะแบบว่ามีการเช็คชื่อตลอดเวลา
ใช่
กลุ่มคณะครัวของเราโดยเฉพาะลูกค้าเนี่ยก็ช่วยกันหาอีก
นี่แหละ คือสิ่งพวกนี้ เราเคยมีการตั้งโจทย์กันก่อนที่จะไปว่าทำยังไงไม่ให้ลูกค้าเนี่ยต้องมานั่งเล่นเกมละลายพฤติกรรมแบบที่เราไปเจอพวกตามอะไรอ่ะตาม ทำ walk แล้ว
การเข้าคอร์ส
เข้าคอร์สเข้าป่าเข้า
อืม
walk rally อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งพูดตรงๆนะการไปหยิบของฝรั่งมาใช้เลยตรงๆเนี่ยบางครั้งมันอย่างที่บอกคือมัน มันใครๆก็ทำได้
ใช
ถามว่ามันดีไหมมันอาจจะดีในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ดีมากนะเพราะถ้าเกิดมันดีมากจริงเนี่ยทุกคนที่ไป
่ อืมอืม อืม
Walk Rally มามันต้องกลับมาดีแต่นี่เห็นไหมสังเกตมากลับมาเขาก็เหมือนเดิม
อืมค่ะ ใช่
การละลายพฤติกรรมที่ดีจริงๆอ่ะมันต้องมาจากใจ และมันต้องไม่ใช่เป็นการบอกว่าเนี่ยอ้าวทุกคนมาเล่นเกมกันเพื่อจะอ้าวเราจะมาทำความรู้จักกันเราไม่เคยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำอย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าหน้าที่เราคืออะไรเราก็ไปทำหน้าที่เราก่อน
ค่ะ
ต้อนรับลูกค้าเขา
อืม
บอกเขาว่าจะมีอะไรบ้างบอกเขาว่าต้องเตรียมตัวอะไรและที่สำคัญคือต้องบอกเขาด้วยว่าถ้ามีอะไรเนี่ย
อืม
ที่เป็นมีปัญหาจะแก้ไขยังไงเรามีการบอกเรื่องข้อมูลการเดินทางก่อนที่จะเดินทางด้วยซ้ำเรื่องเหล่านี้เขาก็ต้องเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเรามาพูดเนี่ยบางเรื่องมันดูเหมือนกับว่าหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เราไม่น่าจะต้องมาพูด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองก็คือว่าบางเรื่องเนี่ยเขาก็อยากจะรู้แต่เขาไม่รู้จะไปถามใคร
อืม
เขารู้เสร็จปั๊บเขาก็อาจจะมานั่งคุยกันจริงๆแล้วคือเรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องนี้อยากจะรู้มานานแต่ไม่รู้จะถามใครอาย
ค่ะ
แต่วันนี้รู้แล้วก็เริ่มมาแชร์กันต่อว่าเนี่ยแล้วจริงๆแล้วคือมีคำถามอะไรบ้างที่ยังอยากจะรู้อีกตอนนั้นก็เริ่มมีคนถามนะพอมีถามมาปุ๊บเรารู้เลยว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีใครมานั่งกลัวว่าตัวเองฉลาดหรือโง่
อืม ค่ะ อือฮึ
บอกแค่ว่าวันนี้ฉันรู้อะไรฉันเอามาแชร์กันดีกว่า
ใช่ค่ะ
สิ่งพวกนี้เห็นไหมคือการละลายพฤติกรรมเนี่ยไม่ต้องไปทำ
อือฮึ
คนที่เข้าไปเนี่ยมีวุฒิภาวะพอ
ถูก
เราทำยังไงให้บรรยากาศเนี่ยมันเอื้อกับการที่ว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ร่วมกัน
อือฮึ
นี่ก็คือที่สิ่งที่พี่ประทับใจแล้วก็พี่ประทับใจตรงที่ว่าพอลูกค้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ทุกอย่างอ่ะมันง่าย
ใช่ค่ะ
จริงๆปัญหาในหน้างานนะ behind the scene เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหลังฉากโอ้โหปัญหาเยอะแยะเยอะแยะไปหมด แต่ข้างหน้างานไงเห็นไหมคือบางครั้งมันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองมุมไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โชคดีแล้วก็เป็นเรื่องที่พวกเราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ลูกค้า มักจะเลือกในมองที่มุมดี
ใช่ค่ะลูกค้าของเราน่ารักมากทุกๆคนเลย
Girl, you're gonna find what you search. You have to push harder. Girl, you're gonna find what you search. You're gonna find what you search. You have to go further, further, girl. You're gonna find what you search. Gonna find what you search.
และอีกคนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคนที่ต้อนรับเราอยู่ที่โน่นนะคะก็คือโรงงาน TDX อยากให้พูดถึงมิสเตอร์เว่ยค่ะ
โอ้โหมิสเตอร์เว่ยนี่ไม่รู้ว่าพูด3 นาทีจะทัน ต้องใช้เวลา3
<laughs>
ชั่วโมงเพราะว่าก่อนหน้านี้มิสเตอร์เว่ยจริงๆแล้วคือเป็นครูเขาเองก็คือมีความคล้ายกับอาจารย์สมพรของเราเนี่ยอย่างมาก
ค่ะ
ฉะนั้นคือตลอดระยะเวลาประมาณ10 ปีที่ผ่านมาที่พี่รู้จักเขาเนี่ย พี่ก็ซึมของเขามาเขาก็ซึมของเราไป
ค่ะ
สิ่งที่เรารับรู้เลยก็คือว่าคนจีนเนี่ยบางคนสังเกตไหมเราข้ามถนนเนี่ยมันไม่หยุด
โอ้
มันไม่มีการหยุดบางคนมันคือแบบ
น่ากลัว
ข้ามตรงนี้เหมือนกับว่าเราจะไปเสี่ยงตายกันนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือคนจีนเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดไม่ผิดบางทีก็ไม่รู้กฎจราจรนั่นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งคือว่าความคิดหรือว่า mindset ความคิดพื้นฐาน
อืม
ของพวกนี้มันต้องปรับ
ค่ะ
มิสเตอร์เว่ยกับเรารู้จักกันมาประมาณสัก10 ปีนะ
ค่ะ
จากโรงงานห้องแถวจนกระทั่งวันนี้คือกลายเป็นโรงงานที่มีอะไรมีความก้าวหน้าแล้วก็เติบโตมากที่สุด ในเฉินโจว
ค่ะ
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ เรื่องพวกนี้มันมาจากแนวคิดไง
อือฮึ
แนวคิดมันก็ทำให้คนเนี่ยต้องพูดต้องทำอะไรมิสเตอร์เว่ยอ่ะเป็นคนที่ฟังเราเขาบอกเลยนะบางเรื่องเนี่ยเขาเคยฟังเราเมื่อ
ค่ะ
4-5 ปีที่แล้วเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัว
อือฮึ ค่ะ
ทำยากและมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ในประเทศจีน แต่เขาก็บางเรื่องนั้นเขาก็ค่อยเข้ามาปรับเขามาหาเราแล้วก็เนี่ยเราก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม
สุดท้ายเนี่ยมิสเตอร์เว่ยสังเกตไหมลูกค้ารู้สึกว่าโอ้โห ทำไมคนคนนี้ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะ
เออๆๆเราสัมผัสได้
แต่แบบซึ้งอ่ะเอา แล้วคุณซึ้งได้ยังไงอ่ะนี่คือเรื่องเหล่านี้มันมาจากอะไรมันต้องมาจากความรู้สึกล้วนๆซึ่ง
ค่ะ อืม
Tying the rope, safe in dangerous heights with relays the coach in the cold, cold
ถาม ว่าวันนี้ คนที่จะไปทำอย่างนี้ได้เนี่ย พี่ว่ามีน้อย คนนะ
อืม
night.
แต่เขาทำได้
I know I
Welcome to China. Welcome to our factory. Welcome Thailand friends. Thank you.
I'm hauling up no white flag. I'm standing on the truth. I'm hauling up no white flag. Don't need my water in the soup. My mama told me this would bring me luck.
各 位朋友，在这短短的几天里，在中国的几天行程里面，能够玩得开心，身体健康，过得快乐，谢谢大家。
ก็ เรามีเวลา3-4 วันที่นะคะเขาก็อยากต้อนรับเราให้ดีก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานนะคะถ้าเกิดมีอะไรก็คือขอให้บอกได้เลยเขาทางนี้ยินดีต้อนรับเต็มที่นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
What makes you
ขอยินดีกับพี่คนละ
So
ปัจจุบันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม เอาลงไปเหมือนเดิมนะฮะยินดียินดียินดีโอ้โห
Played out of golden grass, it protect me from the heat and sun. Don't let go, don't let go of your anchor made of gold.
อย่างที่เพื่อนช่างคนหนึ่งบอกกับเราก็คือคุณนัทนะคะที่เขาบอกว่าคือมิสเตอร์เว่ยเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเราอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้เนี่ยคือความตั้งใจที่ต้องการที่จะให้เราเนี่ยมีความสุขมีความสนุกและก็ประทับใจกับทริปนี้มากๆ
เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ เรื่องแรกก็ยังบอกว่าคืออ่ะลูกค้าโหมันน่าประทับใจ
ค่ะ
แต่คนที่ต้อนรับอยู่ทางเมืองจีนก็น่าประทับใจ
อืม
คือมันมีอีกเยอะแยะหลายเรื่องเลยอะแต่ว่าอยากจะคุย ยาวๆเลยนะ
เรียกมีอีกหลายเรื่องค่ะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันที่สร้างสีสันให้กับทริปนี้นะคะให้เราได้หัวเราะให้เราได้มีความสุขกันนะคะแต่จะเป็นอะไรต้องมาต่อกันในเบรกหน้านะคะพักสักครู่ค่ะ
You're gonna find what you deserve. You have to push harder, harder, harder. You're gonna find what you deserve. You're gonna
สร้างสรรค์รายการโดย ใช้ทนใช้นานถ่านร็อกเก็ต แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร
Box of matches and a pocket knife, some lumps of sugar, this will save my life. My heart is full of confidence, my head is a mess. I got a goal and I can hang around my neck. I said no, I'm holding up no white flag, no. I'm sending home the truth. No, I'm holding up no white flag. No, don't need my water in the soup. My mama told me this would bring me luck, 'cause it's an anchor made of gold. Gonna build me a black little boat, gonna soothe in white sails. Learn the messages from the wind if the storm is gathering.
หอมจังเลยค่ะ
นี่
ชาจากที่ไหนคะเนี่ย
พวกเราอาจจะต้องอิจฉานะถ้าเกิดใครไม่ได้ไปงานนี้
อือหือ
ชานี้มาจากประเทศจีนอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่งชื่อวู่หยีซาน
เอาจริงเหรอ เป็นชาที่มิสเวย์มอบให้เราอะเหรอ
เป็นชาที่มิสเตอร์เว่ยมอบให้พวกเราทั้งหมด203คน
โอ้
ชานี้นะก็คือมีประวัติที่น่าสนใจมากก็คือว่าก่อนหน้านี้50
อืม
ปีก่อน
ค่ะ
บุคคลท่านเดียวเท่านั้นที่สามารถจะกินได้ก็คือประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีน
เหมาเจ๋อตงโอ้โหนี่เราได้ดื่มชาของเหมาเจ๋อตงเลยอะเนี่ย
เหมาเจ๋อตุง สมัยก่อนมันมีแค่สี่ต้นไง
เอาเหรอ
โอ้โห เหลือเชื่อมากว่าตอนนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกชานี้อยู่บนยอดอยู่ที่เขาลูกนี้ซึ่งเขาลูกนี้เนี่ยก็คือมีต้นชาต้นนี้อยู่ซึ่งเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติหลายพันปี
อ๋อ
คราวนี้ก็คือพอตอนหลังๆมาเนี่ยเขาก็เลยมีคนไปแอบไปตอนกิ่งมา แล้วก็มาปลูกกันเยอะๆแต่จริงๆแล้วคือ original จริงๆก็คืออยู่ที่วู่หยีซานนั่นแหละ
ค่ะ
มันมีอยู่แค่ที่ในหมินหนานก็คือแค่ที่เซี่ยเหมินเฉินโจวแล้วก็จางโจวเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
คนที่อยู่รัฐอื่นคนที่เคยไปปักกิ่งคนที่ไปอะไรท่านอาจจะไม่เคยไปกินนะ
อ่า
นอกจากประวัติที่มันน่าสนใจนะคุณผู้ชมคือมีอยู่สองสิ่งที่เราคิดว่าเราคงจะต้องพูดก็คือราคาค่างวดมัน ราคาค่างวดมันเนี่ย
บอกว่าแพงมาก
มันแพงมากๆเลยคือเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยไปกินกาแฟกันแถว
อืม
แต่ร้านโกดำที่อยู่ตรงปากซอยเนี่ย 25 บาท
ค่ะ
ชานี้โลละ 10,000 บาท
โอ้โห
10,000 บาท คือโอเคว่าราคาเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องหนึ่งนะสิ่งที่มันน่าประทับใจกว่านั้นอีกก็คือว่า มิสเตอร์เว่ยครับเอามาแจกทุกๆคน พวกเราฟังมิสเตอร์เว่ยพูดแล้ว ครับ เราก็อยากจะขอบคุณอยากขอบคุณเขาไหมครับ ถ้าอยากผมว่าเรามาขอบคุณพร้อมๆกันเรายืนขึ้นเพื่อจะแสดงความจริงใจให้เขาดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหนะ เป็นเจ้าบ้านที่น่ารักมากๆนะโอ้โหอบอุ่นจริงๆอบอุ่นจริงๆอากาศเมืองจีนหนาวแต่พวกเราไม่หนาว นะครับเพราะว่ามีมิสเตอร์
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชา ครับ ชาครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ชา ครับ
ครับ
คือเขาลูกค้าที่มาเนี่ยคือลูกค้าเขา
ค่ะ
ก็อยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
เขาไม่ได้มองที่ราคาค่างวดแต่เขามองว่าเมื่อมาที่เมืองเซียเหมิน
ค่ะ
ชาเนี้ยมันอยู่ exclusive ที่นี่ที่เดียว
อืมอืมอืม
ทำยังไงให้คนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยเข้ามาแล้วเขาได้ของดีแน่ๆกลับไปลูกค้าหลายคนเนี่ยไม่เคยกินชาและไม่ชอบกินชา
ค่ะ
ปกติกินกาแฟ หลังจากที่วันนั้นเราอธิบายสรรพคุณไปแล้ว
อือฮะ
รีบกลับไปชงชากิน
<laughs> แล้วบอกว่าการชงชาเนี้ยชนิดเนี้ยจะต้องมีเทคนิคพิเศษด้วย
นี่ไงสิ่งหนึ่งที่บอกว่าประทับใจมิสเตอร์เว่ยแล้วพูดไปหมดตรงไหน เขากำชับมานะ
ค่ะ
หนึ่งก็บอกว่าจริงๆเรื่องราคาเนี่ยเขาไม่บอก
ค่ะ
ไม่ต้องการให้บอก
เออ
พี่บอกว่าเนี่ยไม่ได้ต้องพูดเพราะว่าคือถามว่าบางทีเราไปซื้อของอะไรก็ตามแต่เราไม่ต้องการรู้ว่ามันแพงหรือถูกหรอกแต่พวกเราพวกค้าขายเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่
<laughs> ใช่
เนี่ยนะคือนั่นคือเราต้องพูดแต่เขาเบื้องหลังนะคุณผู้ชมแล้วก็คนที่เคยไปมาแล้วนะเขากำชับไม่ให้ผมบอกนะ
อืม
แต่ผมอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องบอกพวกท่าน
อือหือ
สองตอนที่เขาเอาชามาให้ดูเนี่ย เขาเล่าประวัติให้เราฟัง
ค่ะ
เล่าประวัติให้เราฟังเสร็จปุ๊บสามนะสุดท้ายที่ถามว่าประทับใจเขามากที่สุดก็คือว่า จริงๆให้ชามาเนี่ยทุกคนก็น่าจะชงเป็นนะ
ใช่
เขาบอกว่าเนี่ย และวิธีชงชานะเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 คือแบบ
อืม
คือให้เอาซื้อชามาให้ไม่พอนะ คือบอกวิธีบอกประวัติศาสตร์และบอกวิธีชงชาด้วยถามว่าโอ้โหคนเราเนี่ย เขาใส่ใจขนาดเนี้ย
ใช่มากๆอะค่ะสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะมิสเตอร์เว่ยแต่มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยวันนั้นเนี่ยสนุกสนานมากแล้วคือคนที่เตรียมของรางวัลให้เรามากมายทุกๆคนเนี่ยก็คือมิสเตอร์เว่ยคนนี้แหละ
อีกแล้ว
这个游戏呢是在每年的年底，我们这边呢大家做这个游戏。那做这个游戏呢，是希望明年能够给每位参加游戏的这些人，给大家带来好的运气，在新的一年里面，让大家身体健康，万事如意。
ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมที่คนจีนเนี่ยจะเล่นกันในช่วงปลายปีในช่วงข้ามไปปีใหม่ เพราะว่าเชื่อกันว่าถ้าใครที่ได้เล่นเกมนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็คือจะโชคดี การที่มิสเตอร์เว่ยเนี่ยนำเกมนี้มาให้พวกเราทุกคนเล่นเนี่ยเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยปีหน้ามีสุขภาพดี แล้วก็ขอให้สมปรารถนา
โอ้โห มีความหมายตลอดเลย ยัง ฮะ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  ผู้ที่ได้ ได้รับ สุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้โห5 ตัว4 5 ตัว เอาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกเลยครับผม ดีใจมากๆ และแผ่นประวัติศาสตร์ก็จบลง
You searching
วันนั้นก็อย่างที่บอกว่า คอนเซปต์ก็คือทุกคนที่มาเนี่ยต้องได้ของรางวัลกลับ
ค่ะ
เขาก็ซื้อโอเคมันอาจจะมี iPhone เป็นไฮไลท์
ค่ะ
iPad เป็นไฮไลท์ที่ 2 iPod เป็นไฮไลท์ที่ 3 แต่ทุกคนเนี่ยคืออย่างน้อยมีกล้องไม่ใช่มีโทรศัพท์ที่มีกล้องมีวิทยุ FM มีอะไรเนี่ยกลับไปทุกคน ลูกค้าเราบางคนเนี่ยด้วยความไม่รู้นะ
ค่ะ
พออีกวันหนึ่งบอกว่าเนี่ยอ้าวพี่ตุ้ย เดี๋ยวไปหาตลาดอิเล็กทรอนิกส์หน่อย ไอ้มือถือที่ว่าเนี่ยโนเกียเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อฝากลูกน้อง
ค่ะมีเยอะเหมือนี่กันนะถามมา
พ ตุ้ยก็ถามพี่มาว่าเดี๋ยวจะไปซื้อที่ไหนดี
อือฮะ ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่เกิน 500-600 บาทแน่นอน
เออ
คุณผู้ชมทราบไหมครับรางวัลสุดท้ายนะคือรางวัลโนเกียที่พวกเราได้กันไปทุกคนเนี่ย
เออเออเออ
3,000 บาทนะครับเครื่องหนึ่ง
อ๋อจริงว่า เฮ้ย
3,000 บาทนะครับ
อืม
อันคือคุณลองแค่คูณดูเล่นๆเนี่ยคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วคือเขาก็คงไม่ได้บอกว่าเขาจะทุ่มเทอะไรเพื่อคุณแต่จริงๆแล้วคือบอกของถูกๆกับเราเอามาให้พวกเราชาว PSI ที่ไปเนี่ยเราเอามาไม่ได้อยู่แล้ว
อืมคือหลายๆคนที่ถามหรือว่าแค่คิดเล่นๆน่ะนะคะคิดเองเนี่ยยังคิดว่าโหซื้อเยอะขนาดนี้คงได้มาราคาถูกแน่นอนประมาณ500-600 บาทแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
3,000 บาทเขาสามารถที่จะซื้อ กล้อง2ซิมดูทีวีได้เขาก็ซื้อได้นะ
อืม อืม
และเป็นของ Made in China ด้วยและอย่างนั้นนะ500-600
ค่ะ
บาทแน่นอนแต่เขาไม่ซื้อ
อืม อืม
อันนี้คือนี่ก็คือเรามองนะใน detail ในรายละเอียดคนคนนี้เขามองเห็นภาพถึงภาพรวมของทำยังไงคนประทับใจ
ค่ะ
แล้วก็คือใส่ใจในเรื่องรายละเอียดว่าถ้าคนไม่ได้รางวัลเนี่ยเขาต้องยังไงบ้าง วันนั้นคือเรื่องเรามีการจัดกิจกรรมทอยลูกเต๋า แต่เป็นการทอยลูกเต๋าที่ไม่ใช่พวกไฮโลไม่ใช่พวกการพนันนะ
ค่ะ ไม่ใช่การพนันอืม
มันเป็นประวัติศาสตร์ท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้ไอเดียนี้ต้องยกความดีให้กับทางมิสเตอร์เว่ย
อืม
เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนแนะนำเราเองว่าเนี่ยเขาอยากจะจัด ประเพณีการเล่นนี้ให้กับทางลูกค้าเราได้ร่วมกิจกรรม
ค่ะ
ประเพณีคือสมัยก่อนเนี่ยแม่ทัพเจิ้นเฉิงกงก็คืออยู่ประจำเมืองเซี่ยเหมินนั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็คือต้องรบกับทางฝั่งพวกฮอลันดาโปรตุเกสแล้วก็ตามแต่ พอคืนไหว้พระจันทร์คืนนั้นก็บอกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพอทหารตรากตรำทำงานหนักต้องรบต้องอะไรเนี่ยเกิดคิดถึงบ้าน
อืม
ทางเจิ้นเฉิงกงก็คือด้วยความที่ว่าสงสารทหารด้วยแต่ก็คือจะให้ทหารกลับบ้านก็ทำไม่ได้เพราะว่าอยู่ในระหว่างรบ
ค่ะ ใช่
ก็เลยคิดนี่ไงเนี่ยการเล่นทอยลูกเต๋า
อือหือ
โดยที่ว่าสมัยก่อนไม่ได้เอาเงินกันเพราะทอยเนี่ยคือเขาต้องการให้ระลึกถึงกันแล้วก็คือทำกับว่าให้มีกิจกรรมร่วมกันแล้วเอาขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมาเป็นของรางวัล
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่งกลายเป็นการละเล่นอะไรอ่ะที่เป็นประเพณีของประเทศจีนนับตั้งแต่นั้นมา
เออ ในช่วงวันไหว้พระจันทร์เขาจะต้องมีการเล่นนี้เล่นกันและเล่นนี้
ช่วงวันไหว้พระจันทร์ สองช่วง
อือฮะ
ไหว้พระจันทร์แล้วก็ปีใหม่
อ๋อ
เนี่ย
Tying the ropes if in dangerous heights with relays the coach in the cold, cold night. No,
In all your life, you
I'm home.
too. Lucky from China to Thailand in all your life.
โอ้ โชคดีโชคดี แจ้ง
Lucky for you this year and next year in all your life. Very lucky from China to Thailand in all your life.
นี่ถือเป็นของขวัญวันเกิดของแท้ๆเลยนะครับโอ้โหนี่ ค่อนข้างจะดีใจด้วยค่อนข้างจะดีใจด้วยอารมณ์เดียวกันเลย โอ้โห แม่ ลุ้นกันมันสดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
Forward takes you further, and I got made of gold and I.
อันคือเรื่องพวกนี้บางทีก็บอกเราไปปักกิ่งเราไปเซี่ยงไฮ้เราไปกวางเจาเราไปไม่เยอะแต่เราไม่รู้
อืม อืมใช่
วันนี้พวกเรา203คนรู้แล้ว
ใช่แล้ว แล้วก็คือคงลึกซึ้งมากสำหรับคนที่ได้รางวัลทุกๆคน จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คนที่ได้ iPhone 4S นะคะไม่ใช่คนที่ได้ iPad ไม่ใช่คนที่ได้ iPod เท่านั้น แต่เป็นทุกๆคนที่ได้แล้วก็มีความประทับใจหมดเลย
ใช่และก็อย่างที่บอกเล่นกันให้มันสนุก
อืม
แต่เราก็ยังมีแฝงเรื่องของข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจ
ค่ะ
ให้กับทุกคนที่ว่าร่วมเล่นเนี่ยก็รู้ว่าที่เล่นอยู่ไม่ได้ว่าอยู่ๆมานั่งปลาเป็นหอยปูปลากุ้งไม่ใช่นะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สูงต่ำไม่ใช่ไฮโลไม่ใช่แบบนั้นแต่มันมีประวัติศาสตร์มีความสนุกสนานและต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยทุกๆคนชาวคณะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
PSI ของเราก็คือสนุกนะคือแบบจัดออกมาเต็มที่หัวเราะกักเกิกอะไรกันแบบสนุกสนานมากจริงๆนะคะแต่นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความประทับใจกับกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกหลายๆกิจกรรมค่ะที่เราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้อิจฉากันนะคะและวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณบุรีธารารีสอร์ทแอนด์สปาที่นี่นะคะบรรยากาศสวยๆสบายๆในกรุงเทพมหานครค่ะ Satanswer หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Push harder, harder, harder. You're gonna find what you serve. You're gonna find what you serve. But you have to go further, go further. No, no, no. Jenny, I know you have it in you. I know you have it in you. But you have to push harder. I know you have it in you. I know you have it in you. But you have to go further. I'm holding up no white flag.